นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เพียงอยู่อย่างรู้พอ เลิกจดจ่อต่อโมหันธ์ ปลงได้ใจสุขพลัน ทุกข์สากรรจ์ก็บรรเทา คำว่าพอนั้นย่อมก่อสันติสุข ไม่โรมรุกเพิ่มพูนทุกข์ให้ปวดเศียร รู้จักพอไม่เกิดก่อการเบียดเบียน ผลพากเพียรไร้ติเตียนจากผู้ใด ความไม่รู้จักพอมีอยู่ได้แม้ในผู้มั่งมีมหาศาล ความรู้จักพอก็มีอยู่ได้แม้ในผู้ยากจน เพราะความพอเป็นเรื่องของใจ บุคคลที่ไม่รู้จักพอ เปรียบเสมือนภัยพิบัติที่คุกคามอยู่ในใจ ภัยที่ว่านั้นคืออำนาจของกิเลส ซึ่งประกอบด้วยความโลภ โกรธ หลง ที่ทำให้จิตใจวุ่นวายเร่าร้อนทั้งกายและใจ เมื่อรู้ความจริงเช่นนี้แล้ว เราก็ควรหาหนทางดับกิเลส ซึ่งการดับกิเลสนั้นมีทั้งทางโลกและทางธรรม การรู้จักละ รู้จักพอในทางโลก ขอเพียงแต่ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ชี้ถึงแนวทางการดำรงอยู่และปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ ครบทั้ง 4 ด้าน คือ 1. ด้านเศรษฐกิจ คือ เศรษฐกิจพอเพียง แบบพออยู่ พอกิน มีความขยันหมั่นเพียร ประกอบสัมมาอาชีพ สามารถพึ่งตนเองให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบาก แก่อัตภาพ 2. ด้านจิตใจ คือ เศรษฐกิจพอเพียงที่มุ่งเน้นให้จิตใจรู้จักพอ คือ พอดี พอประมาณ และพอใจในสิ่งที่มี ยินดีในสิ่งที่ได้ ซึ่งจะต้องเริ่มที่ตัวเอง โดยสร้างรากฐานให้มั่นคง ให้รู้จักพอ เป็นการปฏิบัติตามทางสายกลาง หรือมัชฌิมาปฏิปทา 3. ด้านสังคม คือ เศรษฐกิจพอเพียงที่มุ่งให้สังคมเกิดความสุข สงบ มีเมตตาเอื้ออาทร ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และมุ่งให้เกิดความสามัคคีร่วมมือ เพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้ โดยปราศจากการเบียดเบียน 4. ด้านวัฒนธรรม วัฒนธรรมหมายถึงวิถีชีวิตของประชาชนที่มุ่งให้เกิดเป็นวัฒนธรรม หรือวิถีชีวิตที่ประหยัด อดออม มีชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ตกเป็นทาสของวัตถุนิยม และบริโภคนิยม จึงกล่าวได้ว่าการเจริญรอยตามเบื้องพยุคลบาทที่ทรงแนะนำ สั่งสอน อบรม และวางแนวทางการพัฒนาประเทศ ต้องทำตามลำดับขั้น คือความพอมี พอกิน พอใช้ เมื่อปฏิบัติได้แล้ว จึงค่อยสร้าง ค่อยเสริม ความเจริญและฐานะที่สูงขึ้นต่อไป สุดท้ายนี้ เศรษฐกิจดี สังคมไม่มีปัญหา เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน การรู้จักละ รู้จักพอ ธรรมะเกิดที่ใจ เราใช้ธรรมเป็นหลักยึดถือ เพราะธรรมคือหลักของเหตุและผล แก้ไขความรุ่มร้อนด้วยวิธีแห่งธรรม ซึ่งเป็นวิธีหนึ่งที่พิสูจน์ได้แล้วว่าได้ผล เป็นการใช้ความเย็นสงบความร้อน เป็นการถอนรากถอนโคน ต้นเหตุแห่งทุกข์ ถึงแม้จะได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็สามารถผ่อนคลายความเร่าร้อนในใจให้เบาบางลงได้ การนำหลักธรรมะมาใช้กับชีวิตที่กำลังหลงไปในอำนาจของกิเลสด้วยความอยากมี อยากเป็น อยากได้ ทำให้ไม่รู้จักพอ คือความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตและจิตใจ ทำให้ไม่มีความสุข เราจำเป็นต้องพิจารณาไตร่ตรองให้เข้าใจให้รู้ อย่างถ้วนถี่ว่าทุกข์ที่เราแบกอยู่เต็มบ่าเต็มอกนั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไร และเชื่อว่าบนโลกนี้ไม่มีอะไรบังเอิญโดยไม่มีสาเหตุแห่งการเกิด เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว การหาสาเหตุแห่งทุกข์นั้น ก็ต้องหาทางละกิเลสเป็นอันดับแรก การละกิเลสก็ต้องรู้จักตัวกิเลส เปรียบเสมือนการรบที่ต้องรู้จักข้าศึกศัตรู จึงจะสามารถชนะการรบได้ แต่การรู้จักกิเลสต่างกับการรู้จักข้าศึกศัตรู เพราะการรู้จักกิเลสคือรู้จักตัวจริงของกิเลส ให้เข้าใจ ในลักษณะของกิเลส พระพุทธองค์เปรียบกิเลสคือลูกศรที่ปักอยู่ในใจของแต่ละคนที่นำออกได้ยาก ถอนได้ยาก โดยบางคนไม่รู้เลยว่าตนเองนั้นถูกปักลูกศรหลายต่อหลายดอกในแต่ละวัน เพราะลูกศรคือกิเลสที่เสียบแล้วทำให้เกิดความรู้สึกโมโห ตราบใดที่ยังไม่ได้ถอนลูกศรออก ความทุกข์ ความเดือดร้อน ภัยประการต่างๆ ก็จะตามมาไม่รู้จบ เมื่อรู้ถึงปัญหานั้นแล้ว การแก้ปัญหาที่ตนเองนั้นย่อมสำคัญที่สุด แก้ไขความเร่าร้อนด้วยอำนาจของกิเลสที่มีทั้งความโลภ โกรธ หลง ทำให้จิตใจเบาลง ที่เคยโลภมากก็ให้ลดลงเสียบ้าง ที่เคยโกรธแรงก็ให้โกรธเบาลง ที่เคยหลงก็ให้พยายามใช้สติปัญญาไตร่ตรองตามความจริง หากได้ปฏิบัติได้แล้ว ก็เชื่อได้เลยว่าจะได้รับผลดี มีความสุข คือการดับทุกข์ได้นั่นเอง ดังพระพุทธองค์ที่ทรงตรัสรู้ ถึงอริยสัจสี่ ที่ประกอบด้วยทุกข์คือความทุกข์ สมุทัยคือสาเหตุแห่งทุกข์ นิโรธคือการดับทุกข์ มรรคคือการพ้นทุกข์นั่นเอง สิ่งทั้งปวงควรหรือจะถือมั่น เพราะว่ามันก่อทุกข์สุขไฉน ยึดมั่นมากทุกข์มากลำบากใจ ลดละได้เป็นสุขทุกคืนวัน